ผลกรรมของคนชอบเลียแข้งเลียขา เสแสร้งเอาหน้า สุดท้ายเสียทั้งศักดิ์ศรีและกรรมดี ในโลกใบนี้ เรามักพบคนอยู่สองประเภท ประเภทหนึ่ง ยืนด้วยศักดิ์ศรี อีกประเภทหนึ่ง ยอมก้มหัวเพียงเพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้า คนประเภทหลังนี้แหละ ที่เราเรียกกันว่า พวกเลียแข้ง เลียขา และนี่คือเรื่องราวของผลกรรมที่ตามมาจากการกระทำเช่นนั้น ในสังคม เรามักพบคนที่ใช้คำพูดหวานๆ ยกยอปอปั้น เอาใจเกินงาม ไม่ได้เอาใจเพราะหวังดี แต่เพราะหวังผล หวังตำแหน่ง หวังเงิน หวังอำนาจ แม้รู้ว่าคำพูดนั้นไม่จริงเลยก็ตาม นี่คือสิ่งที่เรียกว่า เลียแข้งเลียขา ในทางธรรมะ พฤติกรรมเช่นนี้ไม่ใช่แค่เสื่อมศักดิ์ศรี แต่นำมาซึ่งบาปกรรมในระดับลึก ทำไมถึงเป็นบาป เพราะเป็นการเสแสร้ง เป็นการหลอกลวงด้วยเจตนา คำพูดแม้ไม่ฆ่าใคร แต่ถ้าพูดเพื่อหลอกให้คนเข้าใจผิด ก็เป็นอกุศลกรรมที่ส่งผลรุนแรง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดกล่าวถ้อยคำเพื่อประจบสอพลอ ย่อมละทิ้งสัจจะเสื่อมศีล และย่อมไม่พ้นทุกข์ ยิ่งทำบ่อยจิต ยิ่งเคยชิน เคยชินกับการเอาตัวรอดด้วยลิ้น ไม่ใช่ด้วยความดี สุดท้าย คนแบบนี้จะตกอยู่ในสภาพ ไร้ที่พึ่งในใจแม้จะมีคนรอบตัวมากมาย น่าสงสารใช่ไหมคะ ในชีวิตจริง เราอาจเห็นคนที่ใช้วิธีนี้ ได้ดีในระยะสั้น แต่ระยะยาว พวกเขามักจะถูกทอดทิ้ง หรือโดนเปิดโปง เมื่อถึงวันนั้น ความน่าเชื่อถือก็หมดไป เหมือนตึกใหญ่ที่ไร้รากฐาน ธรรมะจึงเตือนเราว่า พูดจาโดยสัตย์ไม่หวัง ผลไม่อวดดีไม่เสแสร้ง คือหนทางสู่ความสงบและมั่นคงในจิต คนที่เคยเสแสร้ง เมื่อได้รับผลกรรม อาจถูกหักหลังเหมือนกัน หรือถูกดูแคลนโดยคนที่เคยประจบ ผลกรรมแบบนี้ ไม่ได้มาเป็นแค่เหตุบังเอิญ แต่มาจากเหตุที่เราเลือกกระทำไว้ด้วยมือของเราเอง ลองถามใจตัวเองดูนะคะว่า เราจะยืนด้วยศักดิ์ศรี หรือจะยอมก้มลง แลกด้วยศรัทธาที่ไม่มีจริง เพราะในที่สุด สิ่งที่เราพูดคือสิ่งที่สะท้อนใจเรา สิ่งที่เราทำคือสิ่งที่กำหนดเส้นทางแห่งกรรม การเลียแข้งเลียขา ไม่ต่างอะไรกับการเอาวิญญาณไปแลกกับคำชม แลกกับตำแหน่งที่ไม่มีวันยั่งยืน แลกกับสายตาที่ดูถูกแม้เขาไม่พูดออกมา เราต้องถามตัวเองว่า เราทนคำดูถูกที่แฝงในรอยยิ้มได้นานแค่ไหน เรายอมให้ใครมองว่าเราไร้หลักไร้แก่นสารแค่ไหน และถ้าวันหนึ่ง เมื่อโลกหันหลังให้เรา คำพูดหวานๆที่เคยใช้ จะย้อนกลับมาแทงใจเราหรือไม่ อย่ารอให้ถึงวันนั้น จึงมานั่งเสียใจว่า รู้อย่างนี้ ฉันควรเป็นตัวเองมาตั้งแต่ต้น เพราะคุณค่าของเรา ไม่ได้อยู่ที่ว่าพูดให้ใครพอใจได้แค่ไหน แต่อยู่ที่ว่า เรากล้ายืนบนความจริงมากแค่ไหนต่างหาก จงเป็นคนที่พูดน้อยแต่จริงใจ ดีกว่าคนที่พูดเก่งแต่ลวงโลก เพราะคำพูดปลอมๆ อาจพาเราเข้าใกล้คนบางคน แต่ความจริงใจ จะพาเราเข้าใกล้ความสุขที่แท้จริง ขอให้ธรรมะคุ้มครองใจทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ